ไม่เข้าไปด้วยเหรอ
เป็นคนถือของ
ของ
หนักมากเลย
มาเดี๋ยว
นี่คือการลือกระเป๋าพี่ป๋อ
เจออะไร
เดินเข้าไปยา
โอ้ยครับบินมาบินมาพอรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่เราก็บินมา
หูฟัง
ไหวหรอกใช่ไหมป๋อ
นี่น้อยนะ เอาออกแล้วแว่น กระเป๋ายา กระเป๋าตังค์นี่ออกแล้วนะ
มากเลยทีเดียว
ไม่พักเพียบเลย
สะดวกมากๆครับ
นิมนต์มาทางวัดอ่ะ
หนักไหมคุณเบียร์หนักไหม
ได้เลยครับ ไหนข้างหน้าเนี่ย
แว่น
เห็นไหมมีแว่น
ยาเห็นไหม
นี่คือกระเป๋าผัว ดูกระเป๋าเมีย กระเป๋าผู้หญิงไปนิดเดียว
ตอนนี้เรายังจะถ่ายอยู่ไหมครับ เพราะว่ามีรายงานพี่ป๋อครับ
ว่าไงฮะ
พี่เอ๋ตอนนี้กำลังใส่ชุดว่ายน้ำลงอ่าง
เฮ้ยคุณต้องห้ามภรรยาคุณหน่อยนะนี่เขาจะเปลี่ยน
สวยมากค่ะนั่งทำ
ได้ได้เลยครับพี่
ลงได้เลย
ลงได้เลยนะพี่นะ เราจะได้เลิกเลิกสัมภาษณ์แล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็ถ่าย TikTok ไปเรื่อยไอ้เมียก็ลงอินสตาแกรมไปเรื่อย
ถ่ายรูปทั้งวัน